สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ เป็นนักเรียนของเราที่สร้างตัวระบบ Automate Income นะครับ แล้วก็ พี่เล็กนะครับพี่เล็กชนะโชตินะครับ ได้สร้างตัวระบบ process ทำเงินธุรกิจแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ ชื่อว่า เป็น Digital Sales Expert นะครับ ซึ่งแบรนด์ตัวนี้นะครับกำลังกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะมีระบบ system ที่ถูกต้องถูกหลักการนะครับ แล้วก็ยังมี แบรนด์ของต่างประเทศด้วย นั่นก็หมายความว่าเราจะ drive เงินนะครับวิ่งเข้ามาสองเส้นทางของต่างประเทศด้วยและในประเทศด้วย แล้วก็พี่เล็กตัวนี้ก็เริ่มทำเงิน ยู เอส ดอลลาร์เป็นที่ตื่นเต้นมากนะครับ แล้วก็ระบบในไทยเนี่ยแบรนด์ ที่พี่เล็กสร้างขึ้นมาก็กำลังที่จะขยายเจริญเติบโตเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พี่เล็กได้จอย Automate Income นะครับ ตั้งแต่ เดือนกันยายน ยี่สิบสี่ กันยายนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมี mindset เริ่มมี กระบวนการคิดนะครับที่เป็นระบบมากยิ่งขึ้น และมีระบบรองรับมากยิ่งขึ้นอย่างถูกหลักการนะครับ ในระบบธุรกิจออนไลน์นะครับ ผมอยากให้พี่เล็กช่วยแชร์ประสบการณ์ของพี่เล็กนิดนึงว่าพี่เล็กเมื่อก่อนมีประสบการณ์อะไรนะครับ แล้วก็ ทำไมถึงเข้ามาจอยตัว Automate Income มีความรู้สึกยังไง อยากจะเอาความรู้ตรงส่วนนี้มามาเริ่มกับพี่เล็กครับ
โอเคสวัสดีครับคุณต้นครับ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอบขอบพระคุณคุณต้นนะครับที่ที่เป็นเป็นผู้เปิดโอกาสเรื่องการมาศึกษาในระบบ Automated Income เนี่ยนะครับ เพราะว่าที่แล้วมานี่ก็เหมือนกับ มัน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 สเปะสปะนะครับ อยากอยากจะมีรายได้โดยโดยโดยใช้ระบบไอ ออนไลน์เนี่ย แต่ว่ามันยังไม่มี คนที่ว่า ของจริงในในในการแนะนำต่างๆเนี่ยนะครับ แม้ว่าของฟรีไม่ฟรีแล้วแต่ก็ยังสเปะสปะก็บังเอิญมามาได้ อาจจะเป็นบุญบุญภาวาสนานะคุณต้นครับ ได้เจอกันแล้วก็ได้ได้ได้ความรู้ได้ได้อะไรความจริงใจเรื่องเรื่องการเอาใจใส่ในการดูแล
สำคัญ
นักเรียนต่างๆเนี่ยก็ จงจงบัดนั้นจนบัดนี้นะครับก็ก็ได้ความรู้มากมายแล้วก็พร้อมที่จะทำงานลุยกับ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 คนต้นกับกับพี่น้องจะเข้ามาร่วมงานในในในระยะต่อไปนะครับ ก็ก็ขอบคุณจริงๆครับในเบื้องต้นครับ
ครับยินดีครับ พี่เล็กเข้ามาตรงนี้นะครับทำไมถึงสร้างแบรนด์ตัว Sales Digital Expert นะครับ เมื่อก่อนเคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนใช่ไหมครับ ช่วยช่วยแชร์ประสบการณ์นิดนึงครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับทุกท่านในส่วนที่เป็นเป็นด้านการขายเนี่ยผมได้ประสบการณ์เรื่องการเป็น sales manager ของของบริษัท เอ ไอ เอ บริษัทประกันภัยอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้นก็มาสร้างสร้างงานธุรกิจของตัวเองเป็นเรื่องกับจิวเวลรี่ในการขายตรง
อืมครับ
แล้วก็
ครับ
ประสบความสำเร็จมากมายเหมือนกัน ตั้งแต่ปี สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ นะครับ ก็ก็ถือว่าแล้วเอาส่วนนั้นมาประยุกต์ใช้กับงานที่ที่คนต้นได้ไว้เซตระบบเอาไว้เนี่ยค่อนข้างจะลงตัวมากครับต้นในในส่วนนั้น match กันระหว่างประสบการณ์ การขายกับตัวระบบ ดิจิตอลตัวนี้
ครับซึ่งเมื่อก่อนมันไม่มีระบบรองรับอย่างนี้พอเห็นระบบอย่างนี้ว่าพี่ได้เห็นโอกาสเลยใช่ไหมว่าเป้าหมายสามแสนนี่เป็นเรื่องง่ายๆไปเลย
ครับผม โอ้ตา ตาลุกเลย <laughs> ครับครับ
นะครับ ครับ แล้วพี่เล็กคิดว่ามันมันมันเป็นอุปสรรคยากยากไหมที่เป้าหมายสามแสนที่พี่เล็กตั้งไว้ต่อเดือนนะครับ
ถ้าไม่ไม่เจอระบบนี้คิดว่าเรื่องยาก ถ้าไม่เจอนะครับถ้าถ้ายังยังทำงานแบบแบบ
ครับ
แบบ routine ที่เราเคยทำธรรมดาการขายธรรมดาเหมือนไปเอาลิงก์ไปแปะไปตาม Facebook อะไรต่างๆเนี่ยยากมากยากมากตามอาลาซูลงซาด้านี่ยากมากแต่พอเจอระบบนี้เลยนะคือระบบมันมันเหมือนกับมันเซตมาลงตัวแล้วเราก็หา
ครับ
traffic เข้ามาในในระบบเราเนี่ยอย่างที่โค้ชต้นแนะนำเนี่ย
ครับ
แล้ว จำนวนคนที่มีคุณภาพที่มีความสนใจตรงกับเราเนี่ยเข้ามาจำนวนมากอย่างร้อยร้อยคนหลายร้อยคนพันคนเนี่ยมันเป็นตัวทวีคูณในการสร้างสร้างเส้นระบบเรื่องรายได้ของเรา
อืม
ครับผม
ที่จะทำให้แบรนด์ของพี่เล็กแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเจาะไปที่ตรง Digital Sales Expert ซึ่งเป็นมีความต้องการมากในตลาดว่าตอนนี้จะปิดการขายดิจิทัลยังไงนะครับแล้วก็หลายๆคนก็ให้ความสนใจนะครับว่าจะทำยังไงตรงประเด็นนี้นะครับ
ครับ
ในส่วนของ ยู เอส ดอลลาร์รู้สึกว่าจะได้เงินแล้วใช่ไหมครับของต่างประเทศเข้ามา
โอ้ประเด็นนี้ครับนี่เลยดิ ประเด็นนี้อยากมามาแชร์แล้วก็อยากจะขอขอบคุณโค้ชต้นแล้วก็
ยินดีครับ
เพื่อนๆมาแชร์ว่าสิ่งใดที่มันมัน มันไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนนะครับแต่ว่าเป็นความภูมิใจที่เราที่เรา ได้สิ่งนั้นมาโดยโดยโดยการทุ่มเทต่างๆนะครับเป็นเป็นเหมือนตัวตัว checkpoint ในในเรื่อง ระบบการการทำงานของเรานะถ้า ระยะหนึ่งเนี่ยอย่าง checkpoint หนึ่ง point สอง point สามแล้วเราถ้าเรามีเออจุดเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันจะเกิดอะไรได้จุดเนี้ยก็โอ้เกิดจริงๆครับพอเราลงลงมือลงแรงลงใช้ความรู้ความสามารถความมีวินัยในการทำงานของเราเนี่ยแล้วก็มันก็ออกมาตาม step จริงๆแล้วแล้วที่เหลือผมผมไม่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 สงสัยว่ามันมันจะมายังไงเพราะระบบมันจะ run ได้ปกติเนี่ยสุดยอดของระบบครับครับผม
ครับ ครับซึ่งพี่เล็กเห็นเห็นโครงสร้างของมันแล้วแล้วเห็นความไปได้เป็นไปได้
ใช่ใช่
ครับซึ่งเอ่อมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเราเอ่อลงมือนะครับตาม step ขั้นตอนนั้นเทคนิคเทคโนโลยีตัวนี้เป็นเทคโนโลยีระดับโลกนะครับที่เราเอามาจากทางสหรัฐอเมริกาซึ่งถูกพิสูจแล้วว่ามันทำเงินได้จริงเพียงแต่ว่าเราประยุกต์ใช้กับสไตล์ของเราที่เราเก่งเราถนัดด้านไหนแล้วมาประยุกต์ใช้ครับซึ่งมันก็ดีกว่าไปแพ็คของใช่ไหมครับพี่เล็กคิดว่า
อืม ใช่ใช่
เอ่อการที่มานั่งแพ็คอยู่มาส่งของชิปปิ้งกันอยู่เนี่ยพี่เล็กแชร์ประสบการณ์นี้ว่าคิดว่ามันเป็นยังไงมันมันมันเอ่อมี
ผมมีมีเคยเคยประสบการณ์มาส่วนหนึ่งด้วยแล้วเรื่องการขายของออนไลน์นะครับ ออเดอร์มากก็จริงอย่างอย่างเคยประสบการณ์เรื่องเรื่องงานรับปักปักโลโก้หมวกครับ ออเดอร์มากวันหนึ่งโหเป็นเป็นยี่สิบห้าสิบเป็นร้อยแต่กว่าจะรับออเดอร์กว่าจะกว่าดีไซน์แบบกว่าจะสั่งปักกว่าจะส่งกว่าจะโอ้โห ในหนึ่งใบเนี่ยใช้เวลาขั้นตอนเยอะมากนะครับของเสียต้องตีคืนอะไรต่างๆนี่ปัญหาทั้งนั้นแหละครับพอมาเจอตรงนี้แล้วโอ้ยมันมันมันอย่าไปเสียเวลากับเรื่องเรื่องเรื่องขายที่มันเป็น เอ่อต้องมีสต็อกสินค้าอะไรเลยครับครับ
ครับเพราะฉะนั้นตัวบริบทมันเปลี่ยนไปนะครับซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่รู้ตรงนี้เนาะนะครับพี่เล็กบางคนก็ยังหาของมาขายกันอยู่แล้วก็มานั่งแพ็คแล้วก็ไลฟ์สดกันอยู่จริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพตัวตนของเขาเนี่ยสามารถตีเป็น digital brand ออกมาได้สร้างเป็นตัว แบรนด์ดิจิตอลของเขาเองนะครับแล้วก็ใช้ใช้ระบบในการที่จะไปวางให้เกิด ประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ทำเงินได้ไม่มีเพดานนะจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเราจะเซตเป้าหมายของเราอยู่ที่ระดับไหนแค่นั้นเองนะครับพี่เล็กคิดว่าถ้าสมมุติว่าน้องเขาเอ่ออยากจะมีระบบแบบพี่เล็กนะครับแล้วก็อยากที่จะ สร้างเม็ดเงินตามเป้าหมายในลักษณะนี้พี่เล็ก จะ ช่วยแนะนำน้องเขายังไงบ้างครับจากเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ
ผมยินดีเลยครับยินดียินดีแบ่งปันประสบการณ์ในส่วนนี้นะครับคือผมได้เริ่มต้นมาจากที่ที่แต่โชคดีหน่อยที่ว่า ผ่านระบบงานการขายเข้ามาเนี่ยก็ก็เป็นเป็นพื้นฐานในการที่จะมามามาประยุกต์ใช้กับงานในระบบใหม่นะครับแต่ถึงน้องน้องคนไหนไม่มีแล้วไม่มีประสบการณ์การขายก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับสามารถเข้ามาเรียนรู้ตั้งแต่เบสิกตั้งแต่คนไม่มีความรู้เลยกับกับโค้ชต้นเนี่ยก็ก็สามารถเรียนได้ถึงระบบเซตระบบต่างๆได้แล้วก็สามารถ สร้างงานสร้างระบบได้เหมือนกันหมดแต่ว่ามีข้อแม้ที่น้องน้องต้องมีความ ตั้งใจนะครับมีใจตั้งใจที่จะมาทำงานด้านนี้จริงๆ
สำคัญมากเลย
นะครับไม่ ครับเข้ามาเล่นๆก็อย่าแนะนำอย่าอย่ามานะครับเพราะว่าคือน้องจะเสียเวลาเองเสียเวลาที่จะประกอบอาชีพต่างๆแล้วก็ มันไม่ไม่เกิดผลสำเร็จกับน้องมันก็เป็นเป็นเป็นผลผลผลลบกับกับน้องเองด้วยนะครับถ้ามามีความ ตั้งใจเกินร้อยมีวินัยต่างๆโอ้ไม่มีปัญหาเรื่อง
เงินออกแน่นอนแล้วเงินแบบเม็ดเงินแบบไม่ไม่มีเพดานด้วยนะครับเหมือนกับเครื่องบินกำลังจะ
เรื่องเรื่อง ไม่มีครับผม
take off ขึ้นนะครับถ้าเป็นกัปตันก็ต้องดันคันเร่งสุดเนาะพี่เล็กเนาะไม่งั้น
ครับผม
ถ้าแบบทำแบบขยักขย่อนเนี่ยเครื่องบินไปกองอยู่ปลายรันเวย์แน่นอนไม่ขึ้น
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางครับผม
ใช่ไหม ครับครับเอ่อนี่ก็เป็นแชร์ประสบการณ์จากพี่เล็กนะครับแล้วก็ก็ได้สัมผัสเงิน ยู เอส ดอลลาร์มาแล้วนะครับแล้วก็เป้าหมาย สามแสน บาทต่อเดือนคิดว่าไม่เป็นอุปสรรคแน่นอนนะครับ
ไม่
น้องๆพี่ๆคนไหนนะครับต้องการที่จะเซตระบบ แบบแนวทางพี่เล็กนะครับแล้วก็ ดูแล้วแกมีความอิ่มเอิบนะสนุกสนานกับชีวิตอยู่กับครอบครัวที่บ้านนะครับในภาวะวิกฤตโควิดอย่างนี้นะครับก็เข้ามาที่ ไลน์ แอดชนะโชตินะครับที่ผม โชว์ให้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะได้สัมผัสมิติใหม่ของ ชีวิตนะครับแล้วก็เม็ดเงินที่เข้ามานะครับช่วงโควิดอย่างนี้เนี่ย หลายๆคนลำบากนะครับพี่เล็กเนาะถ้ามาใช้ระบบนี้คิดว่าน่าจะเอื้อมหน่วยไหมครับ
ยินดีมากันเยอะๆเลยครับจะได้แบ่งเบางานภาระทางบ้านเรื่องสร้างรายได้ต่างๆในในยุควิกฤตเนี่ยครับ
ครับยอดเยี่ยมเลยครับต้องขอบคุณพี่เล็กมากนะครับแล้วก็น้องๆคนไหนสนใจก็แท็กเข้าไปที่ ไลน์ แอด ฌาณโชติเลยนะครับครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เล็กนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณยินดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ